ได้ปลื้มไปกับทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายแล้วเหรออาจารย์คือยังไงมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวค่ะพี่น้อง มีลาบปลานะคะ
คือปัจจุบันเนี่ยมันต้องยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าเราเนี่ยขาดชุดข้อมูลหรือความรู้ในกระบวนการคิดที่ตามหลักเหตุผลและถูกต้อง
ลาบปลาดิบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะนี่
คือเราเนี่ยมัวแต่ไปคาดหวังกับความรวย
แซ่บๆพี่น้อง
ความสำเร็จ ไปคาดหวังกับเงินล้านซึ่งทุกคนคาดหวังได้ไม่ได้ผิดอะไร
แซ่บๆมาเด้อมาเด้ อ
แต่คำถามคุณต้องมีตรรกะหลักการและเหตุผลในการคิดด้วยว่า
มีผัก
สิ่งที่เขาเนี่ยกำลังนำเสนอเรามาเนี่ยมันถูกต้องไหมเราสามารถเดินไปถึงเงินจำนวนนั้นได้จริง
ผักสลัดนะคะ ผักสลัดมะฮอพี่น้อง
ๆ หรือเปล่า ถ้าเราไม่เข้าใจหลักเนี้ยมันก็จะโดนหลอกโดนดึงจากเหตุปัจจัยของการอยากได้เงินได้ทองเนี่ยมากๆ
ผักสลัดมะฮอ
การโดนหลอกเนี่ยไม่ใช่หลอกในเรื่องของการลงทุนอย่างเดียว
สะระแหน่ใส่พี่น้อง
หลอกเพื่อจะหนีความพ้นผิด โดยเอาเงินไปจ่ายเขาก่อนนี่ก็เรียกว่าโดนหลอกเหมือนกัน
แล้วก็ผัก
โดนหลอกอย่างเช่นว่า
อีเลิศบ้านเรา
เราเอากระบวนการไว้เรามีการความผิดในกระบวนการของตัวเองอยู่ แล้วก็นำไปสู่การที่เขาเนี่ยเสนอข้อเสนอมาให้เรา เพื่อให้เราเนี่ยเอาเงินไปตรงนู้นก่อนเอาจะจ่ายตรงนี้ก่อน ก็นำไปสู่การอยากจะหนีจากความผิดของตัวเอง ก็นำไปสู่การจ่ายเงินไปโดนหลอกสุดท้าย ตัวเองแก้ไขความผิดตัวเองไม่ได้ ก็โดนติดคุกติดตารางหรือโดนเรียกอะไรเพิ่มเติมไปอีกเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหนึ่งในการโดนหลอก ดังนั้นการโดนหลอกมันมี2กรณี
อร่อย
1. การโดนหลอกเพราะหวังได้ทรัพย์ของเขา
สะระแหน่ปลูกเอง
2. การโดนหลอกเพราะอยากหนีจากความผิดของตน เพราะนั้นมันจึงเป็นเหตุเป็นผลว่าทุกวันนี้มันขาดตรรกะชุดข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องอย่างเป็นหลักเหตุหลักผล
อืม
มันมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นจนไม่อยู่กับปัจจุบันขณะว่าตัวเองเนี่ยได้หรือไม่ได้ยังไง
เด็ดสะระแหน่ใส่พี่น้อง
ความสามารถตัวเองอ่ะ
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเอาละความจริงอ่ะมันมีอยู่ 2 ชุดชุดแรกเขาก็บอกว่าไม่
แซ่บหลาย
ได้รับโอนมาเพื่อลงทุนอีกชุดหนึ่งคนที่โอนมาบอกว่าไม่ฉันถูกฉ้อโกง ตกลงแบบเนี้ย คือใครผิดใครถูกใครบาปใครอะไรยังไงอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมความจริงมัน2ชุดแล้วอ่ะ
คือต้องดูที่เจตนาเราเนี่ยไม่สามารถตัดสินได้เลยอันนี้ต้องปล่อยไปเต็มตามกระบวนการทางกฎหมายแต่เราสามารถพิจารณาตามหลักเหตุผลและหลักธรรมได้ว่าเจตนาเนี่ยเป็นเครื่องก่อกรรมหรือวัดกรรมเพราะนั้นมันต้องดูที่เจตนาเขาคำถามเราไม่รู้เจตนาเขาไงว่าเจตนาเขาเนี่ยทำเพื่ออะไรอย่างที่บอกว่าชุดข้อมูลมีผิดมีถูก2ข้อมูลอยู่แล้วตรงกลางเนี่ยมันยังหาไม่เจอจนกว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันจะตกผลึกมาหมด
อร่อย พี่ ห่อผักพี่น้อง
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมันก็สาดโยนความผิดให้คนนั้น
ผักต้ม
หรือพยายามปัดความผิดออกจากตัวเองเป็นเรื่องปกติของคนเป็นมนุษย์เพราะ
ต้นกระเทียมต้ม
อืม
นั้นวิธีการเราในฐานะคนเสพข่าวคนดูข่าวทำยังไง
เป็นผักก็ได้
เราต้องดูเฉยๆไม่ต้องไปยินดียินร้าย
อืมอืมอืม
เพราะเรายินดียินร้ายกับเขาอะแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราไง
อ่าอ่า
มันก็จะกลายเป็นแบบถ้าอาจารย์ใช้คำแบบคือสาระแนเรื่องชาวบ้าน คือเราสาระแนเยอะเกินไปจนนำมาซึ่งอะไรความเดือดเนื้อร้อนใจของตนเองสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องของเราไงก็ปล่อยให้มันดำเนินการเราเสพสื่อได้เสพข่าวได้แต่อย่าไปทุกข์ร้อนกับเขาถ้าทุกข์ร้อนกับเขาคนที่ทุกข์คือเรานะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยแต่เราดูเรื่องนี้เป็นบทเรียนว่าเราเนี่ยต้องไม่โดนแบบนี้เราต้องไม่เจอกันแบบนี้เนี่ยจำแบบนี้ไว้เป็นบทเรียนแล้วกลับมามองที่ตัวเองว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสในการเจอโทษแบบนี้ไหมเจอเหตุผลเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อ่า อ่าอ่า
อันนี้ควรดูกว่า
คือสุดท้ายมันจะกลับมาที่สติ
ถูกต้อง
ดูด้วยความมีสติใช่ไหมแต่ทีนี้อย่างที่บอกชุดความจริงมี2ชุดมักจะสอดเขาเรียกอะไรขัดแย้งกันผมขออนุญาตทางนี้นิดเดียวนะพี่เอิญก็เคยเป็นอดีตผู้ที่เดินหลงผิดไป
ถูกต้องถูกต้อง
ข้าวเหนียวแต่ปั้นไม่ได้นะ
เวลาพูดความจริงก็มักจะสวนทางกับที่ตำรวจหาให้มันเพราะอะไรเจตนาเอา
ข้าวเหนียวญี่ปุ่น ไม่เหมือนบ้านเรา อย่างผมก็เคยนะแบบในประสบการณ์ของผมนะ
อ่าอ่า
เอาราสเบอร์รี่
ผมอยู่ในตรอกซอกซอยแล้วผมอาจจะมี
ทำไมต้องโกหกอ่ะผมถามงี้อ่ะทำไมต้องโกหกอืม
ใช่ อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อย่างผมพูดความจริง แต่ก็กลายเป็นโกหก
อ่า
ตำรวจก็จะบอกว่าโกหก
อ่า
ผมบอกว่าผมมาดูลูกดูหลานอะไรแถวนี้ตำรวจก็จะบอกไม่ใช่ไม่ใช่มึงต้องมาหาซื้อยาเสพอะไรเงี้ย
อ่า
คือมันจะสวนตลอดเหมือนความคิดความเหตุผลอะไร
ต้มเนาะ
มันจะสวนกันตลอดอะไร
อ่า
ผัดกับ
ประมาณเนี้ยมัน
มันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยคือต้อง
มัน
ใช่ใช่
ไปดูที่เจตนาใช่ไหมอาจารย์ว่าเขาพูดเพราะอะไรใ
ใช่ใช่
อืม
ใช่สุดท้ายแล้วมันกลับไปที่เขาเรียกว่าอะไร
ช่ไหม
ต้มอร่อย
ความไม่น่าเชื่อถือความไม่ไว้วางใจต่อบุคคลนั้นหรือ
หวาน
อืม
พยายามจะยัดเยียดข้อหาหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อกล่าวหาให้บุคคลนั้น
อืมอืม อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราอ่ะต้องเป็นผู้ที่ตั้งสติวางตัวให้อยู่ในฐานะของความเหมาะสมต่อการที่ไม่ให้คนอื่นเนี่ยโจทย์หรือกล่าวหาเราได้ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปสู่ในที่สุ่มเสี่ยงเพื่อ
อ่า อืม
ห่อพี่น้อง
ให้เขาเนี่ยสามารถกล่าวหากล่าวโทษเราได้กรณีเรื่องนี้ก็เหมือนกันมันเกิดจากการเอาตัวเองเข้าไปที่สุ่มเสี่ยงให้ทำให้คนเนี่ยสามารถเรียกรับได้จ่ายได้อะไรได้เราเดินเข้าไปในเหตุการณ์นั้นไง
ห่อลาบ คำใหญ่พี่น้อง
อ๋อก็คือตามข่าวเนี่ย
อืม
เราคิดว่าโอกาสในการลงทุนรอบนี้ดี
ใช่
แล้วเราก็ตามข่าวคือโอนตุ้มไปเลย
ถูกต้องเราเอาตัวเองเข้าไปไง
ถ้าเรา อ๋อ
คำถามคือการสุดท้ายมันกลับไปที่อะไรอยากได้ผลประโยชน์พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นโดยอยากเอาของตัวเองเนี่ยไปลงทุนไปจ่ายเขาคิดว่าจะได้ตอบแทนกลับคืนมาเยอะ
อืม
นั่นแหละเรียกว่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
อืม
โดยความประมาทเพราะตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอในการที่จะเข้าใจไอเหตุปัจจัยเนี่ยว่าเขาพูดมามันมีมูลความจริงแค่ไหนเป็นเรื่องจริงขนาดไหนแล้วเราเนี่ยลงทุนไปแล้วจะได้จริงไหมมันไม่พิจารณาเห็นโทษ
อืม อืม
คือมองไม่เห็นโทษของตัวเองว่าจะมีโทษอะไรเกิดขึ้นบ้างผลของการกระทำอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
ผลของการกระทำที่เราเอาเงินลงทุนไปแล้ว